Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
ทิงนองนอย
โอ โอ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  โอโอโอ โอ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  ละ โจะทิ้งนังกระทังทิ้งน้อยกะปิใส่หน่อยถ้ามันอร่อยถึงใจ
เอาพริกเจ้าหั่นแล้วเอามาดันมาจิ้ม
ชักชวนแม่สมลิ้มละผัดกันจิ้มแบ่งกันใช้
สิ้นเดือนมันสิ้นใจเงินก็หมดสิ้นไปละใช้หนี้ไม่พอ
โอ้ยกลุ่มเจเดต้องดูลิเกละแกบนเจ้าพ่อ
ต้องอดดูหนัง35 ม
ต้องแปะโอยละโอยเป็นอย่างก็แซบบอสุมอละโอยรอวันตาย
สิ้นปีนี้รอดตัวละคายควายคายวัวละลายตัวเลยละอัง
เพราะอยากเป็นนักร้องยืมเงินพี่เงินน้องจำนำจำนองมามั่ง
เพื่อดวงดีหวังจะมีทางดัง
อยากได้เมียแล้วไม่ต้องเสียสตังค์
แต่ผลลัพธ์ต่อต่างต้องกลับมานั่งเลี้ยงควาย
บ่มีแรงเด้ โจะทิ้งนังกระทังทิ้งน้อยกะปิใส่หน่อยถ้ามันอร่อยถึงใจ
เอาพริกเจ้าหั่นแล้วเอามาดันมาจิ้ม
ชักชวนแม่สมลิ้มละผัดกันจิ้มแบ่งกันใช้
ชอบเสียงของชายเมืองสิงห์ผู้หญิงและชอบแม่สีพอง
โอ้ยสุรพลก็ตายสีนวลเป็นไม้ยังดังได้เป็นกอง
อุ้ยคนอย่างฉันมันก็อลังช่อง
หยิบยืมเงินพ่อขอไปเป็นนักร้อง
พอกลับมาบ้านอุ้มท้อง
ไม่ร้องเพลงอะไร
สิ้นเดือนมันสิ้นปีลูกก็เดกสิ้นดิบผัวก็มีเมียน้อย
โอ้ยยิ่งหน้าฝนต้องทนทนทนตะเคงับจนมอย
หน้าเดินสายผัวก็ได้เมียบ่อย
หน้างานาหน้าสะเบยขึ้นหน่อยวงดนตรีเป็นร้อยไม่ดังก็ม้อยก็รอกไป
จริงเหรอจ๊ะคุณพ่อขา
ยกทิ้งนังกระทังทิ้งน้อยกะปิใส่หน่อยเจ้ามันอร่อยถึงใจ
เอาพริกเจ้าหั่นแล้วเอามาดันมาเจียม
ชักชวนแม่สมลิ้มผลัดกันจิ้มแบ่งกันใช้
มาเด้อได้เวลาป้อนเวลาย้อนกันละเด้อบัดนี้เด้อ หมดยากันดอกพี่จ๋าน้องขอกลับมารำวงอีกที น้อยใจเรือจ้าคนดี น้อยใจเรือจ้าคนดีน้องขอโทษทีที่ไปนานหน่อยอย่าเพิ่งใจน้อยจะทิ้งน้องหน่อยนั้นแยกวง น้องขอบอกตรงๆจะขอระบงจะทิ้งน้องหน่อยจะขอระบงจะทิ้งน้องหน่อย วนกันละเด้อพอใช้เด้อ วนกันละเด้อพอใช้เด้อสนุกกันเด้อละพอใช้เมืองสิงมาป้อนเอากันละลิงติงลิงติง ลิงติงผู้ลิงติงลิงติงสติงนิ่งนิ่งละสติงน้องน้อยจะขอรักลอยหัวใจอารมณ์ทองมารวมฉลองน้ำกันเด้อน้ำวงดนตรีพอใช้เด้อน้ำวงดนตรี พอใช้ เด้อ
จักแล้ว บอกเป็นยังดอก
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับ กลุ่มแม่บ้านหมู่ 3 ตำบลคลองใหญ่ ชุดการแสดงจ๊ะทิงนองนอยนะครับเดี๋ยวให้นักแสดงได้รับพวงมาลัยน้ำใจแล้วก็ดอกไม้จากท่านผู้ชมก่อนนะครับ กวักมือเรียกนักแสดงได้เลยนะครับ ทุกท่านนั้นสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ ที่จะร่วมพิธีเปิดนะครับ ในส่วนของโครงการส่งเสริมสินค้าชุมชนอำเภอคลองใหญ่นะครับ เพื่อสนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิ